สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็ พาทุกคนมาชมทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกในบ้านเรานะครับก็แปลกนะครับวันนี้ นี่ก็ประมาณ 7:35 น.นะครับทุกคนก็ยังมีหมอกหนาอึกเลยนะครับยังมองอะไรไม่เห็นเลยนะ ยิ่งมายิ่ง ตอนเช้าเนี่ย6 โมงก็ยังไม่หนาเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วทุกคนยังหนาอึกเลยนะครับเหมือนทะเลหมอกนะครับเหมือนควันไฟนะครับตอนแรกผมออกมาประมาณ6 โมงเนาะ6 โมงกว่าๆผมนึกว่าไฟไหม้ที่ไหนนะครับไฟไหม้ อ้อยหรือไหม้ฟางนะครับปรากฏว่ามันไม่ใช่นะครับทุกคน มันเป็นหมอกนะครับ เป็นเหมือนฝนตกนะครับเหมือน ทะเลหมอกเลยนะครับทุกคน ดูนะครับ ยิ่งตอนนี้ยิ่งหนามากเลยนะครับจะ8 โมงแล้วนะครับทุกคนครับนะ ดูนะครับดูเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ในฟาร์มวัวนะครับจะเอาวัวออกก็ไม่กล้าเอาออกนะครับเพราะว่ามัน มืดมิดไปหมดนะครับทุกคน ถ้าอยู่ในแถวหุบเขาภูเขาแถว ที่ท่องเที่ยวเนาะที่ไปดูพวก บน เนินเขาที่มองทะเลหมอกไปนางหุบเขาอันนั้นยังเป็นประจำฮะมันมีประจำนะแต่นี่อยู่บ้านเรานะครับ ในรอบผมว่า 10-20 ปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่เกิดมาเนาะผมอายุตั้ง60แล้วนะครับทุกคน ก็เพิ่งมาเห็นวันนี้นะครับเนี่ย มัน แปลกมากนะครับทุกคนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ดูนะครับมืดมิดไปหมดนะครับยิ่งสายๆมาเนี่ยยิ่งแต่หนาเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ 2-3 วันเนี่ยนะมันอาจจะมีพายุเข้านะครับมัน ฝนตกโปรยปรายทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมฆหนามองไม่เห็นตะวันนะครับวันนี้มาวันที่13 มกรานะครับ ก็ยิ่งมีหมอกลงนะครับ ท่านที่ใช้รถนะครับ ระวังเลยนะครับอันตรายนะครับมองถนนไม่เห็นนะครับต้องเปิดไฟนะครับทุกคนเนี่ย นะครับมืดมิดไปหมดเลยนะครับ ระยะ100 เมตรนะครับจะมองกันไม่รู้ เลยนะครับจะมองอะไรจะไม่รู้เลยมองคนก็จะไม่รู้จักกันเลยนะครับทุกคนเนี่ยผมอยู่ออกจากหมู่บ้านมา ประมาณ200 เมตรนะครับ200มองหมู่บ้านไม่เห็นเลยนะครับทุกคน เนี่ยมองบ้านหมู่บ้านไม่เห็นเลย เนี่ย มืดไปหมดเลยนะครับเนี่ย ถนนก็ออกจากถนนประมาณ200กว่าเมตรนะครับมองถนนไม่เห็นเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ยดูนะครับ ที่เก็บฟางผมก็อยู่ประมาณ50 เมตรนะครับ50 เมตรยังมืดมิดเลยยังมืดจะมองลางๆเลยนะครับทุกคนครับ ดูนะครับ ยิ่งสายๆเนาะ มาเยอะยิ่งมืดเลยนะครับตอนเช้าเนี่ยผมมาประมาณ6 โมงก็ยังไม่มืดเท่านี้นะครับทุกคน6 โมงกว่าๆยังไม่มืดยังหมอกยังไม่ลงหนาขนาดนี้นะครับ แต่มายิ่งสายก็ยิ่งหนาอึกเลยนะครับทุกคนดูนะครับนะ มองหมู่บ้านไม่เห็นเลยนะครับ ถัดไปออกมาประมาณ200 เมตรนะครับ100 กว่าเมตรนะครับยัง มองยังไม่เห็นเลยนะครับทุกคนนะอันนี้เป็นฟาร์มวัวครับ เป็นคอกวัวผมนะครับ สวยงามมากนะครับทุกคน เหมือนอยู่ในทะเลหมอกนะครับเหมือนอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว แถวภูเขา แถวเพชรบูรณ์แถว จังหวัดเลยนะครับทุกคน ดูนะครับ ก็แปลกนะครับแปลกมากเลยนะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ นี่นะครับอันนี้อยู่นะที่บ้านสวนรวมนะครับตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคน วันนี้วันที่13 มกราคม 2566นะอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับทุกคนอยู่ใกล้ จะถึงวันเด็กนะครับทุกคน ดูนะครับมืดไปหมดเลย นะครับ เป็นหมอกเป็นน้ำค้างนะครับ มันก็ สายๆขนาดนี้เนาะมันก็น่าจะหมดแล้วถ้าเป็นพวกน้ำค้างนะแต่ว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์นะ ยิ่งสายยิ่ง2 โมงจะ2 โมงก็ยิ่งหนาเลยนะครับมองกันไม่เห็นเลยนะครับทุกคนเนี่ย มีคนจูงวัวออกมาแล้ว ดูนะครับทุกคน แปลกมากเลยนะครับทุกคนครับ ถนนเนี่ยประมาณ200 เมตรนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับมืดมิดไปหมดเลย ทุกคนก็แปลกใจกันนะครับ ดูนะครับ ที่อื่นเป็นมั่งหรือเปล่าไม่รู้เนาะ หมู่บ้านใกล้เคียงกันน่ะเนี่ยผมอยู่บ้านสวนรวมนะครับเนี่ยมืดไปหมดเลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับ นี่ก็9 โมงแล้วนะครับ ทุกคนครับ ยังไม่มีวัทีท่าว่าจะหยุดหมอกจะหายเลยนะครับ จะหายลงนะครับ ก็ยังหนา น่าจะทั้งวันนะมั้งวันนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับ มืดมิดไปหมดเลย ขมุกขมัวไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ มองไกลๆไม่เห็นเลยครับ ดูนะครับทุกคน เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ในรอบหลายๆปีนะครับ 10-20 ปีแล้วมั้งครับ ที่จะมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับ บ้านเราไม่ใช่ว่ามีภูเขามีทะเล มีป่านะครับ มีแต่ทุ่งนากับป่าอ้อยนะครับ ดูนะครับ ขมุกขมัวมืดมิดไปหมดเลยทุกคน ตั้งแต่เช้ามาแล้วครับ ยังไม่เห็นตะวันนะครับ ช่วงหนึ่งก็ประมาณ8 โมงกว่าๆก็เห็นตะวันเน็ตนะเว็บหนึ่งนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับเนี่ย นี่คือทิศตะวันออกนะครับ เหมือนฝนตกเหมือนควันไฟนะครับ ทุกคนขมุกขมัวไปหมดทั้งทุ่งเลยนะครับเนี่ยก็รอดูนะครับ วันนี้ว่าจะกี่โมงมันก็จึงจะหายนะครับ หมอกนี่จึงจะหมดไปนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ